ตัวใดน้องน็อตตัวใดตัวใด
ห้าแปดเก้าห้าแปดเก้า
ออกอีหลีบ่ลูก
หลายเว้าค่ะ
ออกอีหลี
เว้าไทยพร้อม
เพิ่นให้ถือตลอด
หามันตื้อหางวดนี้แล้วมันตื้อหางวดนี้แล้ว
ตลอด จักงวดก่อเจ๊
นี่งวดที่ห้านี่งวดที่ห้า
นี่งวดที่หาที่ให้นี่แม่นบ่
มันออกทุกอย่างหมอนี่แม่น
อืม งวดนี้งวดนี้เป็นงวดที่หาบ่เจ๊
แม่น เจ็ดแปดยังถือเบิด
บ่เจ็ดแปดแปดห้า
ถ้าเริ่มเจ็ดแปดเลขหาก็ออกถือเบิดห่วย
บ่
เอาตลอด
เข้าตลอด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กันบอด บักลาก้อนสิกินตัวใดก็ลูกตัวใดก็
ห้าแปดเก้า
โอ้ยเว้าจังใดก็บ่ลืมโตเก่า
พิมพ์ไว้กันนะว่าหาได้นำบักหลา
พยายามสิให้เล่าหลงคำเว้าเจ้าของพี่น้องแต่ว่าเราก็บ่หลงจักเทื่อเราก็ไปห้าแปดเก้า
สิให้ขนมบักหลาอยู่คันได้ งวดสิมานี่เด้เนาะ
คือเก่า
อืมมื้อแลงบ่เอาเลขลาวเลยบ่
สาม
เพิ่นว่าไปจัดจัดจัดเหล้าก่อนก็ได้แม่นบ่แม่
โอ้
อืมจัดเหล้าก่อนว่าซั่นว่า
โอ้ จัดกันนะมื้อแลงนี่
อืมเอาไปจัดเหล้าก่อนก็ได้ว่าซั่นไปเที่ยว
ลองเบิ่งเนาะ หามีดวงเนาะบักหลาหามีดวงแวะเข้ามา
หาเทียอันหาเทียได้อันซื้อการ์ตูนมาให้เลาแหน่เด้อว่าซั่นเลาว่าเนาะเอามื้อนี้เจตู่ก็สิไปจัดเรือนเพิ่นอยากได้การ์ตูน
แม่ใหญ่รัดถูกดู๋ๆก็บ่แม่นได้นำหลานนี่บ่จ้ะ
เพิ่นอยากได้การ์ตูนตั่วเพิ่นอยากได้การ์ตูนว่าเพิ่นว่าการ์ตูนอยากเอาการ์ตูนว่าซั่นว่า
บ่ อ๋อ อืม
บ่เอาอิหยังเอาแต่การ์ตูนว่าซั่น ตัวใดน้องน็อตตัวใดตัวใด
ห้าแปดเก้า
ออกอีหลีบ่ลูก
หลายเว้าค่ะ
ออกอีหลี
เว้าไทยพร้อม
ว่ามื้อนี้มื้อนี้น้องน็อตให้มาแล้วห้าแปดเก้า คันมักกะจัดขัดเข้ากับพานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเด็กน้อยให้โชคเนาะ
น้องน็อต อืม
เพิ่นให้ถือตลอด
หามันตื้อหางวดนี้แล้ว
จักงวดก่อเจ๊
นี่งวดที่ห้า
นี่งวดที่หาที่ให้นี่แม่นบ่
มันออกทุกอย่างหมอนี่แม่น
อืม งวดนี้งวดนี้เป็นงวดที่หาบ่เจ๊
แม่น เจ็ดแปดยังถือเบิด
บ่เจ็ดแปดแปดห้า
ถ้าเริ่มเจ็ดแปดเลขหาก็ออกถือเบิดห่วย
บ่
เอาตลอด
เข้าตลอด
นิดหน่อยมีเส้นมันมีอะไรของมัน
อ๋อ
เที่ยว่าสิค้นพ่อ
มันสิเบาคือผู้เฒ่าบ่เกิน
ผู้ผู้มาอ่านทายนี่เคยออกอันในอันนั้นบ่เจ้าใน YouTube อยู่บ่
ฮะ ออกอยู่แม่แม่
อันแม่นอิหยังฮึแม่นผู้เคยเบิ่งบ่น้อ
เจ๊ตู่พารวยค่ะ
เออ
แม่เคยเบิ่งบ่
จังว่าคือจังคล้ายๆคุ้นๆอยู่ซั่นดอกเดี๋ยวเบิ่ง
เจ้
เดี๋ยวตู่พารวย
ตู้มารวย
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อมื้อมานำหาน้องน็อตนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าหางวดติดแล้ว
ของ เออโอ้
ก็เลยนำหา
หางวด
เออ
เพิ่งจะพ้อ
เลยนำ หางวดที่แล้ว
อืมงวดนี้เป็นงวดที่หาเนาะแม่เนาะเนาะ
แม่น
ของอิหยังอัน
ห้าแปดเก้า
อืมห้าแปดเก้าตัวเดียวบ่ลูก
ตัวเดียว
โอ้
โอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยเว้าเป็นเนาะน้อยๆเนาะ ตัวเดียว
โตเดียว
อ่ะมันมาให้
ย่าให้แม่
ฟังเอา
แม่ปากแผลเรื่องก่อน
ปล่อย ย่าปล่อย
อืม
มันมาให้แม่ปากแผลอย่างไร
อืม
อืม
เอ็ดตูนี่ปากเปีย
ก็คือ
ข้อยว่าอันนั้นแกงหน่อไม้ใส่อั่นข้อยว่าแกงหน่อไม้ใส่อั่น
เออ
อืมอืม
ขุดกินแมงกินนุ่นเบิ่งเด้เนาะคือสิแซ่บถุงละร้อยข้อยก็สิซื้อปากแปะพะนะว้ายข้อยแม่
อืม เออ <laughs>
ก็ละ
ปากแผลติ
เออ
อ้า
นี่ล่ะ
วล่ะ
บักน้องรอดนี่ล่ะบักน้อยๆนี่ล่ะปากแปะเหรอว่าซั่นว่า
ข้อยก็บ่เห็นจักเที่ยแล้วจะ
อืม
อืม
อยู่ใกล้กัน
อืม
อืม
ก็ยังว่าแม่นหลานเฒ่าแตนมาแต่บ้าน
อืม
เออเออ
มะลีบ่
บ่
บอกเป็นเหมือนบ้านนั่นหนูก็
ผู้นี้ คิดว่า
เอามาเล่นประจำมันเร็ว
เรียก
บ่
ข่อยมาตัวเลขประจำ
เรียก อันแต่เก้า
โอ
ถือ
อ
้
จังหวัด
อกมาแล้วนะหาเก้าออกแล้วแปดห้า
อือ มื้อแลงวันหยัง
มันออกตลอดเลขมัน
แปดห้ามันพูดไปซื้อ
มื้อแลงวันหยัง
เข้าตลอด
ไว้แล้ว
วันพุธ
ไปซื้อไว้แล้ว
ทั้งลาวทั้งไทยเขาเบิดบักอันนี่
ห้าแปดเก้า
อืม
อืมเขาเบิด
อืม
อืมมัน
สู่สู่เลขเลย
มันมาเอาออกแล้วเอาแล้วอะไร
อืม
เขาเล่าหลาย
แล้วเอา
กิน
แม่น
แล้วหาเก้าว่าเขาออกหนูหา
ลูกหลากินกิน
กินลูกกินกิน
เก้าอืม
มันมาเนาะตัวเลขเก็บเจ็ดแปดออกไหม
อืมโอ้เพิ่นจูบซะเกิน
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดเจ้าบ่ออกจ้ะยา
เออ
เนี่ยบ่เจ็ดเจ้าบ่ออกออกเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดอีหลี
โอ
บ่
มันบอกว่ามาแปดเก้าบ่ออก
้
อื
เออ
ยา
ม
แสดง
แปดเจ้าบ่ออก
แสดงว่าเรามีเส้น
อืมอืม
มีเส้นเล็กหน่อย
อืม
ไว้บ่คือธรรมดา
แต่เป็นใน
อืม
มันต่างกันหน่อยทั้งหลายเด้นี่
บ้านอ่ะ ไม่ในบ้านอ่ะอันนั้นว่า
ก็สิต่างมันว่าให้ป้าแตนอีมันว่าให้เจ้าอีหยังก็เหรอ
ปากแก
ปากยังเมายังก็ ยังยังพุ่นมาข่อยเหมือนกัน
อืม
เว้าคักคือหยังนี่ล่ะไป
ตู่พารวย
มันยังว่า
ข่อยว่าเบิ่งบ่เป็นอย่าเบิ่งเด้อสาเบิ่งบ่เป็นกดมั่ว
อืม
อืม
อย่าทุบยังกันมึงอย่าไปทุบวะกิน กิน
เก่งว่ะ
บ่
ไม่เก่งหรอก
เก่งบ่
เก่งดอก
โอ
ไม่เก่งหรอก
เก่ง
บ่ได้เก่
้
บ่เก่งบ่
งเด้อ
เออเก่งบอ
เหรอ
มาเฮา
กว่า
เออ
เก่ง
เก่งบ่ว่าติ
เออมันมา
เก่งบ่
โอ้ยบ่
เก่งบอก
อืมเก่งบ่ว่าซั่นว่า
นี่ดีบ่ได้เก่งดอก
พี่น้องเอ้า
อืม
นักเลงเนาะ
อืมเก่งบ่
ปากแปรนักเลง
เก่งบ่ว่าซั่นงวดที่
เก่งบอก
เก่งแต่ว่า
ห้า อืม
นักเลงก็ลูกบอกว่านี่
อืม
เก่งบอก
แหละ
บ่ได้ปากแปรดอก
ปากแปะ เว้ย <laughs> ว่าอีกแล้วปากแปะ
เออ
มักหลายเด้คำว่าปากแปะนี่
เออ บ่ได้เก่งจักเที่ยเด้อ
เอ้ยแต่แม่นโพดเนาะ
ไม่ได้หวังมาเก่ง
แล้วเข้าโรงเรียนไปเหรอ
บ่
ของบ่จัก
อืม
มันได้สองปีหนึงนิดหน่อยสอง
จักขวบก็แม่
เจ๊ตู่
อืม
ปีหนึง
พารวย
จักขวบก็สองปี
สองปี
สองปี
เรียกออกได้ไหนก่อน
เอาเขียนเขียนนั่นแหละ
ห้าแปดเก้า
บ่แม่แก่บ่
อืมเขียน
อืม
ชื่อน้องนำ
แม่แก่บ่
บักหลาอย่าบักหลาอย่าตัวยายเด้อยาย
น้อง
บ่
ได้เงิน
นอต
มันออก
สิซื้อขนม
ตี้
ดู
มาให้กินดอกเด้อ
ออกดูไปแล้วเก้าก็ไป
มันได้เงินหลายเลยดิ
บ่
แล้วแก่เก้าก็เปลี่ยนไปซื้อแล้ว
เอฟซีแม่นๆเนาะได้หลายแล้ว
เมื่อไปซื้อเรื่องแก่แล้วว่า
มื้อแลงนี่ล่ะว่าติเลข
เรียกเรา
เลขลาว
แม่จะซื้อไว้เนี่ย
โอ้คือฝนสิตกแท้ล่ะ
อืม
เริ่มที่เก้า
โอ้
ออกไปไหนเลย
น้องนอตตี้
นอตตี้เขียนวันที่นำ
อะไร อยู่ไหนไหน
โอ้ยข้อยไปเลาะก่อนเหลืออัน
วันที่สิบ
ออกไป
เดียว
หกเดือนห้าสองห้าหกแปด
มึงนั่งซื่อๆนี่แม่นั่งซื่อๆอย่าเย็นแม่ แค่เก่งเด้อ
เอาบักลาบักลาบอก เอฟ ซี ไหมคันอยากได้เงินซื้อขนมลูก
เอามาบอกเอฟ ซี ใหม่แล้ว
มันบอกว่า
เลขสีออกตัวใด บอกเอี้ยดูเลขออกตัวใดบอกเอี้ยอย่าเปล่า เออวันที่สิบหก
ออกตัวไหน
เดือนห้า
อืม
ออกตัวไหนเลย
บอกบอกเอี้ยดูบอกเอี้ยดูเอี้ยกำลังเขียนให้เลขสิออกตัว
อืม
เอาตัวใด
ใดลูก บอกเอี้ยเอาบอก
บอก
ตัวใดลูกตัวใด
ห้าแปดเก้า
โอ้
อืมห้า
เออ
เอาเอา
แปดเก้ามันเว้าไทยพร้อมเนาะ
เอาเขียนตามน้องบอก
แปดเก้า
ตัดให้น้องน้ำเด้อเอาห้า
ห้าแปดเก้า
แล้วก็ตามหาแปดเก้าแล้วตา
แปดหกน้ำเด้อ
อืม
มหา
เขียนห้าแปดหกให้เราน้ำแน่หาเทียมันออกโตอ่อน
มัน ขึ้นมันลงติ
แม่บ่หาเทียมันกลับหัว
มันกลับหลังเด้งว่าบ่เล็ก
นะตาม
อืมอันนี้บัดนี้ก็ห้าแปดหก
แปดเก้าแปดหกอืม
เออเขียนให้เรานำเพราะว่าหาเทียมันกลับหัว
ตามหัวตามหาง
อืมแม่นอยู่
พี่น้องเอาไปตัดสองตัวเอาเองเด้อเพราะว่าน้องเราเคยให้ถือสามตัวเนาะ
อืม เออ อืม
ไม่รู้
แล้วโตคันคันเลขบ่ออกแล้วสิบอกวางใดก่อน
บ่บ่ออกดอกเลขตัวนี้มันสิบอก
ไม่ออกมาไม่ออก
อันน้องน็อต น้องน็อต ตัวนี้ออกบ่ลูก ตัวนี้ออกบ่
ตัวนี้เหรอ
ออก
ตัวนี้ออก
ออก
ใส่สี่เบิ้งสี่เบิ้งตัวใดสิออกสี่เบิ้งดู
ออกตัวใด
ตัวใดสิออก
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าคือเก่าอืมเอาพี่น้อง
อืม อืม น้อยๆอืม
มันมีสำนีล่ะเด้อเด็กน้อยเนาะข่อยก็ห้องก็เคยพ้อข่อยห้องก็เคยเห็นกับตาเจ้าของ
อืม
เคยได้ยินกับหูเอาน้องลุกขึ้น น้องลุกขึ้นลุกขึ้นซี่ให้
ลุกขึ้นมันลุกขึ้นมัน
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
นี่จะลุกขึ้นเล็บที่มันลุกลุกขึ้น
บักลาบักลาสิได้บักลา
ลุกขึ้นนั่ง
เราจะได้เงินลุกขึ้นนั่งบัง
หาเทีย หาเทียมันออกสามตัวอีหลีเอา
เราจะได้เงินลุกขึ้นนั่ง
บักหลาเอ้ยได้ขนม
เอาพี่น้องเพิ่นมาสามร้อยแล้วดิน้องน็อต
เอาถือถือมันเบิ่งนั่งถือ
นั่งนั่งนั่ง
เพิ่นมาสาม
อืม
มันทำงานแล้วยาพาถือ
ร้อยกว่าแล้วบ่แม่นเจ้านั่นละถือบ่ต้องให้น้องมันถือดอกแต่ว่าให้ให้มันสี่ว่า
เออพี่ เออปีหน้าไปหาเจ้าของ
มันสิออกตัวใด
เอาตัวใดเอาเอาเอา
ไหนตัวใดมันสิออก
เอาตัวใดมันดิเอาตัวใดมันกันนะลูกเอาตัวใดนี่
เอาเจ้าไปกันมันไว้มันสิสี่เป็น
เอาเอานี่แล้วไปนั่งกูแล้ว
เอา
ไปนั่งกูเอาตัวใดนี่เอาตัว
ยาเพิ่นกับพ่อยาเพิ่น
เอาเนี้ยเอาตัวใดนี่
เออเออเออเอาเบิ่ง
เออเละ
พี่
มันสิออกตัวใดลูกเอาสี่สี่สี่แล้วเร็ว
เอาตัวใด ที่ที่ตัวใดที่เอาตัวใด
สี่
ไหนตัวใดมันสิออกล่ะสิกันน่ะ
ออกตัวใด
เอาตีที่เอาตัวใดตัวลูก
เอาตัวออก
ตัวไหน
โอ้ค่ากินอยู่ค่ากินอยู่พี่น้อง
ฮะ
มันง่ายง่ายเลขตัวใดบ้างเอฟที่มันถามเนี่ยตัวใด
สี่สี่สี่ สี่มันก็เคย
ตัวใดเตี้ย
ตัวใดลูกตัวใด
ห้าแปดห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าคือเก่ายัง
แม่นแท้บ่
อืม
แม่นแท้บ่
เดินแกะ
เจ้าถั่วเด้อ
อืม
แน่นอน
นั่นนั่น
เออ
อ่า
<laughs> จริง
คักบ่
ยืนยันแล้วยืนยันแล้ว
เมื่อตัวมือแล้ว
เออยืนยันแล้วออก
เออ
ยกโป้มาเนี่ยก็เรียกสอนอีกยกโป้ยกโป้ขึ้นสิ
แท้
ยกโป้ใช่ยกโป้
ยกโป้ออกยกโป้ออกเออ
ยกโป้ ยกโป้นี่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 
มันก็เป็นที่ถูกต้อง
นี่ยกโป้ยกโป้สิเดี๋ยว
เรียนอาจารย์แต่เรื่องหน่อยเรื่องหน่อย
นี่พอเป็น
ยกโป้ครับ
นี่พอ
เอ้ย
บ้านเป็น
เด็กน้อยสองปีมันจะยังเนาะ
สองปีหนึ่งตีโรงเรียนกับวันได้เข้าเนาะ
เออ เออตัวลูกเนี่ยมันเด็กน้อยแต่มีเส้นซื่อๆได้นี่
งวดนี่
พ่อพ่อซื้อมาจากไหน
เออ
พ่อหยัง พ่อหยัง
ยาย
ฮะ
นี่ยาอ้อยนี่ไหม นี่ยาอ้อยนี่
ห้าแปดเก้าตัวเดียวพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนคำเว้าคำจ่าเว้าเป็นคัก
อีเกียนใส่อีเกียน อืม อืม เอากระแก
เนาะ
โอเค
เอาแกแกแม่ว่า
อืม
หน้าเจียงเจียง
อืม
เนาะ
อืม
อืม
เว้าเป็นเป็นซะล่ะ
บ่เห็นมันไก่จักเทีย ลูกประกอบจังแล้วว่ามัน
เพิ่นเว้าเลี้ยงหมู่บ้านมันไปตายน้ำเถาเลี้ยงไข่อันแกงหน่อไม้
อืม
อืมเพิ่นเห็นยาเพิ่นเพิ่นนั่งเว้ายาแดงยาแดง
อืมเพิ่นว่าหญ้าแดง
โอ้
ยาแดงเพิ่นว่า
แน่เลย
โอ้บอก
บัดนี้ผู้นี่ไอ้ตูเลยว่าว่าจะกุจีใส่ถุงละร้อยนะปากเปียก
อืม เว้าอยู่ในคลิปพุ่นแหม
จัก แต่มันอยู่บ้านไหนมันไปว่ามันปากแปร
ปากแปรแล้วว่าซั่นว่าอือเด็กน้อยจังได๋มาเว้าเป็นแต่ซั่นเด้ เอาตัวใดก็ลูกตัวใดก็
ตัวใดอีกไหม
ตัวไหนตัวไหน
ตัวใดตัวใดเร็วๆเร็วๆเอฟซี
สี่มันก็น่ะ
ถ้าฟังผู้เพิ่นเข้ามาใหม่เร็วๆ
สี่ก็น่ะตัวไหน
ห้าแปดเก้า
เออมันก็แม่นพวกมัน
อืมออกอีหลีบ่
ออกไป
ขอข้างดีได้ดินะว่างั้น
แม่นแท้ตัว
มันแก่ตัว
เอา
ถ้าโกหกเด้อ ถ้าโกหกเด้อ
แล้วแก่
อืม
สองหกเก้า
ถ้าโกหกเด้อ
เอา
บ่น้ำกลนอยู่
เด็กหน่อยกำลังหัดเว้าไปดอง
บ่กลัวดอก
มันบ่อนใหญ่เนาะ
ห้าแปดเก้าตัวเดียวโคโลเอา นี่เด้อเอาปะแตนจับให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยให้พี่น้อง ของน้องเด้อพี่น้องเด้อ
หางวดเด้อพี่น้องเด้อนอตตี้น้อย
ห้างวดแม่นบ่ค่ะ
บอก หางวดนี้ล่ะ
อืม
อันเขาอีกนี่อย่าอยู่ดีบ่ผู้บาดจาน
ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะ
ให้เพิ่นไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
ห้าแปดแปดห้า
กิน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 
ห้าเก้าเก้าห้าแปดเก้าเก้าแปดกับห้าหกหกห้าแปดหกหกแปดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ตัดทำนี่ละพี่น้อง
ซ้ำนี่ล่ะตัดออกเอาเด้อเอาพี่น้อง
ทำนี่
เอฟ ซี กับ เด็กน้อยมันเว้าเป็นไหมค่ะจักสิว่าจังใดเนาะห้าแปดเก้าแล้วว่าซั่นเนาะเอาบักลาเว้าไหมลูกเว้าไหม
บอกไหมบอกไหมกันนะลูกบอกไหม
ตัวไหนตัวไหน
บอกไหมบอก เอฟ ซีไหมลูก
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเพิ่นสิหลงบ่
ตัวใดไหม
ตัวตัวไหน
ตัวใดลูก
มันมันบอก
เอาตัวใดตัวใด
มันบอกแค่นั้นละกันมันบอกเออ
บ่ อ
บอกอะไร
ว่าแค่นั้นืล่ะ
ม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น